สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนข่าวดีธนบัตร ยี่สิบ บาทหนุ่มใจดีให้ทันที หนึ่งแสน เช็คด่วนเรียกได้ว่าเหรียญกระสาบหรือธนบัตรเก่าๆยังคงได้รับความนิยมจากบรรดานักสะสมล่าสุดเพจรับซื้อแบงก์เก่าเหรียญเก่าของสะสมทุกชนิดราคาดีบายแบงก์อานนท์ประกาศรับซื้อธนบัตร ยี่สิบ บาทให้ราคาสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยมีรายละเอียดคือธนบัตร ยี่สิบ บาทลายเซ็นปอเดชเลขแดงแบบนี้ถ้าสภาพสวยทางร้านรับซื้อให้ราคาสูงถึงใบละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับหรือพี่ๆท่านใดมีธนบัตรเก่ารุ่นอื่นๆและอยากจะสอบถามราคาเพิ่มเติมสามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ฟรีทางร้านยินดีให้คำปรึกษาบริการรับซื้อถึงที่ธนบัตร ห้าถึงสิบ บาทคู่นี้มีราคาสูงทางร้านรับซื้อคู่ละ สองหมื่น บาทนะครับพี่ๆท่านใดมีทางเรายินดีรับซื้อให้ราคาสูงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ